หลวงปู่หลุยได้หลวงปู่สิงห์ศิษย์รุ่นใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นอาจารย์ จากหนังสือของคุณหญิงสุรีพันธ์ มณีวัต ผู้เขียนหนังสือจันทสาโรบูชา ชีวประวัติ ปฏิปทา และธรรมเทศนา ของพระคุณเจ้าหลวงปู่หลุย จันทสาโร ได้เขียนประวัติของหลวงปู่หลุยไว้ว่า พรรษาที่ เจ็ดถึงแปด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในกองทัพธรรม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ จำพรรษา วัดป่าบ้านเหล่างา ตำบลเหล่างา จังหวัดขอนแก่น พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จำพรรษา วัดป่าสัทธาราม ตำบลหัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา หลวงปู่หลุยกล่าวว่า เป็นการเคราะห์ดีอย่างยิ่งที่บังเอิญเจ้าภาพที่หล่มสักนั้นได้นิมนต์ท่านพระอาจารย์สิงห์ไปร่วมงานศพในครั้งนั้นด้วย หากไม่มีพระเถระช่วยให้สติปรับปรุง แถมยังคอยควบคุมตัว ท่านว่าไม่ทราบว่าจะรอดพ้นจากเหยี่ยวปากกามาได้หรือไม่ ท่านได้เห็นจริงในตอนนั้นว่า มาตุคามเป็นภัยแก่ตนอย่างยิ่ง เมื่อพระอานนท์กราบทูลถามสมเด็จพระพุทธองค์ว่าควรปฏิบัติต่อมาตุคามเช่นใด พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าไม่ควรมอง ถ้าจำเป็นจะต้องมอง ก็ไม่ควรพูดด้วย ถ้าจำเป็นจะต้องพูดด้วย ก็ให้ตั้งสติ ท่านตรัสบอกขั้นตอนปฏิบัติต่อมาตุคามเป็นลำดับลำดับไป แต่นี่หลวงปู่เพียงโดนขั้นแรก มองก็ถูกเปรี้ยงเสียแล้ว ท่านเป็นนักมวย เพียงขึ้นเวทียังไม่ทันจะเริ่มต่อยก็ถูกน็อก ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันติยาคโม เป็นศิษย์รุ่นใหญ่ของท่านพระอาจารย์มั่น ต่อมาได้รับสมณศักดิ์ เป็นพระญาณวิสิทธิ์ ท่านได้เห็นรุ่นน้องแสดงกิริยาดูน่ากลัวว่าจะพ่ายแพ้อำนาจของกิเลส ท่านเป็นนักสู้ก็เป็นนักสู้ที่ยินยอม จะให้เขายกกรีธาพาเข้าสู่ประหารชีวิต แต่โดยดี ไม่พยายามฝืนต่อสู้แต่อย่างใด ท่านจึงควบคุมนักโทษ ซึ่งเป็นนักโทษหัวใจผู้นั้น รีบหนีออกไปจากสถานที่ที่เกิดเหตุ คือเมืองหล่มสักโดยเร็วที่สุด เที่ยววิเวกลงมาตามป่าเขา และเร่งทำตบะความเพียรเป็นอย่างหนัก ท่านพระอาจารย์สิงห์สนับสนุนให้หลวงปู่อดนอน อดอาหาร เพื่อผ่อนคลายความนึกคิด ถึงมาตุคามให้เร่งภาวนาพุทโธ พุทโธถี่ยิบ และนั่งข่มขัน แต่ความกลับกลายเป็นนักโทษ เคราะห์ดีท่านไม่ตามนิมิต ซึ่งแทนที่จะยอมซีโรราบตามเคราะห์กรรมที่มีอยู่เช่นนั้น เพราะเคยมีกรรมต่อกันมาเช่นนั้น ทำให้พอเห็นก็มีมืออ่อน เท้าอ่อน ยอมตามง่ายๆ ท่านกลับเข้าหาครู เชื่อครู เล่านิมิตถวายท่านพระอาจารย์สิงห์ ท่านได้โอกาสจึงได้อบรมกระหน่ำเฆี่ยนตีทันควัน ท่านกล่าวว่าตัวท่านผ่านเหตุการณ์อันน่าสยดสยองมาได้แล้ว เมื่อมองย้อนกลับไปจึงนึกคิดได้ว่าผู้ที่มีญาณซึ่งสามารถหยั่งรู้เหตุการณ์ในอดีตก็ดี หรือเห็นภาพในอนาคตก็ดี หากผู้ล่วงรู้อดีต อนาคตนั้นไม่มีคุณธรรมมั่นคงแข็งแรง ก็อาจจะเป็นผลเสียได้ อยู่ดีๆ เกิดไปรู้ว่าเคยชอบเคยรักกับใคร ก็จะลำเอียงไปตามนั้น ถ้าไปพบว่ามีเรื่องผูกพันกันโกรธกัน ไปรู้เข้าก็จะยุ่งแน่ ดังเช่นเกิดญาณรู้ว่า คนนั้นเคยมาข่มเหงเรา ฆ่าเรา พอรู้เข้าในชาตินี้ กลับอยากจะอาฆาตเตรียมตัวที่จะไปข่มเหงเขา ฆ่าเขา ตอบแทนไปเรื่อยๆ นี่แหละ ท่านถึงไม่ให้ปุถุชนคนกิเลสหนาปัญญาหยาบ ได้ล่วงรู้อดีต รู้ถึงอนาคต ด้วยจิตยังมีรักหลงริษยาอาฆาตโกรธแค้นกันอยู่ ช่วงระยะเวลาเหล่านั้น ระหว่างท่านพระอาจารย์มั่นกำลังหลบจากเขตอีสาน ขึ้นไปวิเวกอยู่ภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย ท่านพระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม ได้จัดตั้งทำกองทัพสั่งสอนประชาชนทางภาคอีสาน ให้รู้จักพระพุทธศาสนาที่แท้จริง เพื่อให้เลิกถือผีไทยผีฟ้า ผีปู่ย่า กลับมารับพระไตรสรณคมให้มากขึ้น ชีวิตถึงจะได้เข้าถึงธรรมอย่างแท้จริง